มีหลายครั้งนะครับที่ประเทศไทยของเราถูกท้าทาย ถูกยั่วยุด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง แต่เราก็เลือกที่จะตอบโต้กลับไปด้วย ความสุขุมและใช้เหตุผลเสมอมา แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ เพราะเราไม่ได้เป็นฝ่ายพูดอีกต่อไปแล้ว แต่เรามีหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะทำให้คนทั้งโลกได้เห็นพร้อมกันไปเลยว่า ใครกันแน่ที่พูดจริง และใครกันแน่ที่กำลังโกหกคำโต เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากภาพที่มันบาดใจคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือภาพของทหารหาญของเราที่ต้องมาบาดเจ็บสาหัสจากการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนชายแดน จากการเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณช่องอานม้า ซึ่งแน่นอนครับว่าทันทีที่เกิดเรื่องเนี่ยฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลย บอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่ฝีมือของพวกเขา แล้วก็โยนไปว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามกลางเมืองเมื่อหลายสิบปีก่อนโน้น <laughs> ซึ่งเป็นคำตอบที่พวกเราได้ยินกันมาจนชินหูเลยใช่ไหมครับ แต่หลายคนอาจจะถามว่าแล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะ ในเมื่อเขาไม่ยอมรับ เราไม่มีหลักฐานไปยืนยันกับเขาซึ่งซึ่งหน้าเลย ที่ผ่านมาก็อาจจะใช่ครับ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นครับว่า บางทีโชคชะตาหรือฟ้าดินก็อาจจะอยากให้ความจริงปรากฏขึ้นมาจริง ๆ เหมือนมีคนเขียนบทละครเอาไว้เลย เพราะมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ ณ บริเวณพื้นที่ปะทะที่ภูมะเขือครับ ในระหว่างที่สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่นั้น ทหารไทยของเราได้ไปตรวจพบของสำคัญชิ้นหนึ่ง ที่ทหารฝั่งกัมพูชาทำตกเอาไว้ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง ฟังไม่ผิด โทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาเครื่องหนึ่งนี่แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นวัตถุพยานชิ้นที่สำคัญที่สุด ที่จะเปลี่ยนเกมทั้งหมดในครั้งนี้ไปเลย ทีนี้พอเราเก็บมาได้แล้วเปิดดูข้างในเท่านั้นแหละครับ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์แล้ว แต่มันคือกล่องแพนโดรา คือกล่องแห่งความลับที่เปิดโปงทุกคำโกหกที่พวกเขาพูดมาตลอดเลย เพราะสิ่งที่อยู่ในนั้นมันไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดาครับ แต่มันคือคลิปวิดีโอครับ เป็นคลิปที่คมชัดมากที่บันทึกภาพของทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งกำลังยืนล้อมวงกัน พร้อมกับถือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอยู่ในมือ แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ พวกเขาไม่ได้แค่ถือมันเฉยๆนะครับ แต่กำลังสาธิตการใช้งาน อธิบายวิธีการทำงานของมันอย่างภาคภูมิใจ เหมือนกำลังสอนงานกันอยู่ในค่ายทหารเลยทีเดียว แล้วประเด็นที่มันเป็นหมัดน็อกเลยก็คือ ทุ่นระเบิดที่พวกเขาถือโชว์กันในคลิปอย่างสนุกสนานนั้น มันคือทุ่นระเบิดรุ่น PMN-2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดรุ่นเดียวกันเป๊ะๆกับที่ทหารไทยของเราต้องมาสังเวยอวัยวะให้จากการเหยียบในครั้งล่าสุดนั่นเองครับ นี่คือหลักฐานของใหม่แกะกล่อง หลักฐานที่มันขัดแย้งกับคำพูดที่ว่าเป็นระเบิดเก่าสมัยสงครามอย่างสิ้นเชิง มันคือหลักฐานที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง ถ่ายเก็บเอาไว้กับมือ เพื่อมัดตัวเองอย่างที่เรียกว่าดิ้นไม่หลุด เอาละครับพอเรามีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ ประเทศไทยของเราจะทำยังไงต่อไปละ จะเอาหลักฐานนี้ไปประจานเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ เราทำในสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้น และฉลาดกว่านั้นมากครับ เพราะแทนที่เราจะเดินไปชี้หน้าว่าใครผิด เรากลับเลือกที่จะแสดงความจริงให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกแทน สิ่งที่เราทำก็คือ รัฐบาลไทยได้ทำเรื่องเชิญคณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติ หรือที่เรียกว่า IOT ซึ่งมาจาก แปด ชาติด้วยกัน ให้เดินทางมาลงพื้นที่จริง ๆ ที่ช่องอานม้าเลยครับ นี่คือการเดินเกมบนดินที่สง่างามมากนะครับ เราไม่ได้กล่าวหาใครลอยๆ แต่เราเปิดบ้านของเราให้คนกลาง ให้แขกบ้านแขกเมือง เข้ามาดูด้วยตาของเขาเองเลยว่า สถานการณ์จริง ๆ มันเป็นอย่างไร ใครกันแน่ที่กำลังละเมิดข้อแต่ตกลงหยุดยิงอยู่ ให้พวกเขามาเห็นร่องรอย มาสัมผัสบรรยากาศความตึงเครียด และแน่นอนครับคือการนำเสนอหลักฐานชิ้นนี้ให้พวกเขาได้พิจารณาด้วยตัวเอง แล้วในขณะที่เรากำลังแสดงความโปร่งใสให้โลกเห็นเนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือความเคลื่อนไหวจากฝั่งตรงข้ามครับ เพราะมีรายงานการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน มากถึง ยี่สิบสาม ลำ บินสอดแนมอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับเรา มันคือท่าทีที่มันแสดงออกถึงความร้อนรนได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เหมือนคนที่ทำผิดแล้วก็กลัวว่าความลับของตัวเองจะถูกเปิดโปง ก็เลยต้องคอยจับตาดูทุกฝีก้าวของเราอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนั่นเองครับ
แล้วทีนี้แหละครับคุณผู้ฟัง เมื่อหลักฐานมันคาตาขนาดนี้ แล้วมีแขกบ้านแขกเมืองมายืนดูเป็นพยานด้วยคำถามต่อมาก็คือ แล้วฝ่ายที่จนมุม เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะยอมรับความจริง หรือจะเดินหน้าสู้ต่อด้วยคำโกหกแบบเดิมๆ อืม เรื่องนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆครับ คุณผู้ฟังคงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ เมื่อจนมุมด้วยหลักฐานที่มันปฏิเสธไม่ได้ซึ่งซึ่งหน้าขนาดนี้ วิธีการตอบสนองที่ง่ายที่สุด และเป็นวิธีที่พวกเขาเลือกใช้มาโดยตลอด ก็คือการปฏิเสธ และกล่าวโทษฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ สื่อของทางการกัมพูชาได้ออกมาตอบโต้ทันทีเลย โดยบอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่ฝ่ายไทยนำมาแสดงนั้น เป็นเรื่องที่ฝ่ายไทยจัดฉากขึ้นมาเองทั้งหมดครับ พอได้ยินแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศคงมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับ คือ มันทั้งขำทั้งโมโหในเวลาเดียวกันเลย ใช่ไหมครับ เราลองมาใช้ตรรกะง่ายๆ คิดตามกันดูนะครับคำว่าจัดฉากเนี่ยมันหมายความว่าเราสร้างเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ งั้นผมขอถามคำถามง่ายๆ กลับไปสัก สองสาม ข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกเลยคือ จัดฉากให้ทหารของตัวเองต้องขาขาดล่ะครับ จัดฉากให้คนของเราต้องมาบาดเจ็บสาหัส สูญเสียอวัยวะ เพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเนี่ยแหละครับ ฮะ มันมีเหตุผลตรงไหนหรือเปล่า ข้อที่ สอง คือ จัดฉากโดยการไปขโมยโทรศัพท์มือถือของทหารฝั่งกัมพูชามา แล้วก็มาถ่ายคลิปคนของเราเองกำลังสาธิตการใช้ทุ่นระเบิดอย่างนั้นแหละครับ ถ้าเราจะจัดฉากจริง ๆ ทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์ของเราเองล่ะครับ จะไปเอาของเขามาให้มันวุ่นวายทำไมกัน ตรรกะแบบนี้ผมว่าคนไทยทั้งประเทศฟังแล้วคงได้แต่ส่ายหัวกับคำอธิบายตรรกะแบบนี้จริง ๆ แล้วการที่เขาออกมาตอบโต้ด้วยวิธีนี้นะครับ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ประชาคมโลกได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกครับว่า ใครกันแน่ที่กำลังจนตรอก ใครกันแน่ที่ไม่มีเหตุผลอื่นใดมาหักล้างได้อีกแล้ว นอกจากคำกล่าวหาที่มันเลื่อนลอยและขาดน้ำหนักอย่างสิ้นเชิง การปฏิเสธความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าแบบนี้แหละครับ มันคือการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองลงไปเรื่อยๆ ในสายตาของนานาชาติ แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า นอกจากการกล่าวหาว่าเราจัดฉากแล้วเนี่ย ในโลกโซเชียลมีเดียของฝั่งกัมพูชาเอง ก็ยังมีความพยายามในการสร้างเรื่องราวอีกชุดหนึ่งขึ้นมาคู่ขนานกันไปด้วยนะครับ พวกเขาพยายามจะปั่นกระแส ปลุกใจคนของตัวเอง ด้วยการโพสต์ชื่นชมทหารของพวกเขาที่เผชิญหน้ากับทหารไทยที่ช่องอานม้า ว่าเป็นผู้กล้าหาญที่กำลังปกป้องแผ่นดินของตัวเองอยู่ นี่คือการพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่ละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจน เป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อหวังผลทางจิตวิทยากับประชาชนของเขาเองนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวการเผชิญหน้าในพื้นที่จริงๆเนี่ยนะครับ มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจและน่าชื่นชมฝ่ายเราอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในการนำคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติ หรือ IOT ลงพื้นที่ในครั้งนั้นเนี่ย มันมีจังหวะที่ต้องเผชิญหน้าเจรจากับทหารกัมพูชาอย่างตึงเครียดด้วยนะครับ แล้วคนที่ก้าวออกไปยืนอยู่แถวหน้าสุดทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการเจรจาอย่างไม่เกรงกลัวเลย ก็คือทหารหญิงของไทยที่ชื่อว่าผู้กองอะตอมครับ ท่านได้แสดงภาวะผู้นำความกล้าหาญและการใช้เหตุผลอย่างสุขุมต่อหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็ได้สร้างความประทับใจ แล้วก็แสดงให้โลกได้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทยเราได้อย่างชัดเจนมากๆครับ ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ ตอนนี้สถานการณ์มาเลยชัดเจนมากๆครับว่าหนึ่งเลยคือ เรามีหลักฐานทางนิติวิทยาที่มันมัดตัวแน่นหนาดิ้นไม่หลุดอยู่ในมือ ซึ่งเป็นหลักฐานที่มาจากฝั่งเขาด้วยซ้ำไป สอง คือเรามีความชอบธรรมอย่างเต็มเปลือก ในการปกป้องอธิปไตยและชีวิตของกำลังพลของเรา และเราได้แสดงความโปร่งใสอย่างจริงใจ ด้วยการเชิญคนกลางจากนานาชาติเข้ามาเป็นสักขีพยานให้เห็นกับตาตัวเองไปแล้วด้วย ดังนั้นการกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันจึงไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการท้าทายอธิปไตยของประเทศไทยอย่างร้ายแรง และเป็นการละเมิดกฎกติการะหว่างประเทศอย่างที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราในฐานะคนไทย ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเหมือนกันนะครับว่า ประเทศไทยของเราภายใต้การทำงานของกองทัพและรัฐบาลนั้น สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้ ได้อย่างสุขุม มีสติ และมีชั้นเชิงมากแค่ไหน นี่ไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับ แต่มันคือการยืนหยัดเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติ และปกป้องชีวิตของคนไทยทุกคน ด้วยหลักฐานและความจริง เราไม่ได้ใช้แค่อารมณ์ แต่เราใช้สติปัญญาและกระบวนการทางการทูตในการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ อย่างแน่นอน แล้วผมก็จะคอยเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไป แล้วจะนำบทวิเคราะห์ในมุมที่ลึกซึ้งและเข้าใจง่าย มาย่อยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจแบบถึงแก่นอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ